องค์การบริหารส่วนตำบลไพร จัดอยู่ในรูปแบบองค์การบริหารส่วนตำบลประเภทสามัญ จัดตั้งขึ้นโดยพระราชบัญญัติสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบล เมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า แบ่งเขตการปกครองออกเป็นจำนวน สิบเอ็ด หมู่บ้านด้วยกัน มีพื้นที่ประมาณ ห้าสิบจุดแปดสิบ ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ สามหมื่นสี่พัน ไร่ ตำบลไพรมีอาณาเขตติดต่อกับถนนหลวงหมายเลข สองสี่ สีคิ้วเดชอุดม ห่างจากที่ว่าการอำเภอขุนหาญประมาณ แปด กิโลเมตร และอยู่ห่างจากตัวเมืองจังหวัดศรีสะเกษประมาณ หกสิบห้าจุดห้า กิโลเมตร ทิศเหนือมีอาณาเขตติดต่อกับตำบลพิงพวยอำเภอศรีรัตนะ ทิศตะวันออกติดต่อกับตำบลภูฝ้ายอำเภอขุนหาญ ทิศใต้ติดต่อกับตำบลโพวงอำเภอขุนหาญ และทิศตะวันตกติดต่อกับเทศบาลตำบลกระหวันอำเภอขุนหาญ ลักษณะของแหล่งน้ำ ในพื้นที่ตำบลไพรมีลำน้ำสายหลักไหลผ่าน คือห้วยทา ซึ่งมีต้นกำเนิดอยู่ที่เทือกเขาพนมดงรัก ตำบลบักดอง อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ ไหลผ่านพื้นที่ตำบลไพรตลอดทั้งปี นอกจากนี้ยังมีหนองน้ำอีกจำนวนหลายแห่ง คือ หนองกราม หนองโกรน หนองซำสมง หนองดุนนิม และหนองอาจันเป็นต้น แยกลักษณะแหล่งน้ำได้ดังต่อไปนี้ แหล่งน้ำธรรมชาติจำนวน สิบ แห่ง แหล่งน้ำที่สร้างขึ้นเพื่อการอุปโภคและสาธารณูปโภค รวมทั้งสิ้น สองร้อยสิบแปด แห่ง โดยประชาชนในพื้นที่ตำบลไพรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมและการเพาะปลูก ปัญหาหลักคือเรื่องของน้ำ ในช่วงฤดูฝนฤดูน้ำหลากและฤดูมรสุม พื้นที่ทางด้านตะวันตกจะเป็นที่ราบลุ่ม ส่งผลให้เกิดน้ำท่วมซ้ำซากทุกปี สร้างความเสียหายให้แก่เกษตรกรที่ปลูกข้าวนาปี ทำให้ถนนในบริเวณพื้นที่ที่น้ำท่วม เกิดความชำรุดเสียหายมาโดยตลอด จึงทำให้รัฐได้สูญเสียงบประมาณในการซ่อมแซมถนน เป็นจำนวนมากในทุกๆปี ส่วนในฤดูแล้งนั้น การเพาะปลูกข้าวในพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซาก ก็ต้องรอน้ำทิ้งจากตำบลพราน ตำบลสิ และตำบลโพวง เนื่องจากในพื้นที่ตำบลไพรนั้น อยู่นอกเขตพื้นที่ชลประทาน และในช่วงฤดูแล้งที่ผ่านมา ไม้ผลไม้เศรษฐกิจได้ตายยืนต้น เนื่องจากสภาวะการขาดแคลนน้ำอย่างหนัก หากรัฐบาลได้จัดสรรงบประมาณในการดำเนินโครงการ ประชาชนที่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม และมีพื้นที่ทางการเกษตรโดยรอบแหล่งน้ำ ก็จะได้รับประโยชน์อย่างสูงสุด